ฟินหนักมาก เมื่อแจ็คสันหวังโผล่ร่วมงานยองแจ GOT เซเว่น งานนี้จึงเกิดโมเมนต์สุดน่ารักมากมาย หวนให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่ทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันในฐานะสมาชิกวง GOT เซเว่น จนเหล่าอากาเซ่พากันติดแฮชแท็กแจ็คสัน ยองแจ best friend และแจ็คแจ จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เห็นแล้วก็อยากจะให้ทั้งคู่มีผลงานร่วมกันสักครั้งหนึ่งจริงๆ หรือถ้าจะให้ดีก็อยากให้กลับมารวมตัวกันบ่อยๆ ทั้ง เจ็ด คนเลยดีไหมคะเหล่าอากาเซ่ บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ